สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Duck Believe ช่องของการดูดวงลายมือหัตถศาสตร์และโหราศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับเนินต่างๆบนฝ่ามือพร้อมกับความหมายที่ส่งผลให้กับชีวิตนะครับ เนินบนฝ่ามือของคนเรานั้นนะครับ หลักๆนะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ สิบสอง เนินครับ ซึ่งแต่ละเนินนั้นนะครับ มันก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะครับ เนินที่ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็นเนินที่นูนสูงพองาม ไม่นูนสูงจนเกินไปนะครับ ถึงจะเป็นเนินที่มีลักษณะที่เด่นที่มีคุณภาพที่สูง ส่วนเนินที่ด้อยนะครับ ก็จะเป็นเนินที่ยุบลงไปจนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ และถ้ายิ่งมีเส้นลายมือผ่าน ถ้าแบนยุบลงไปก็จะแสดงว่าคุณภาพเนินนั้นนะครับ ก็จะไม่ดีนะครับ ครับ ทีนี้ผมจะพามารู้จักกับเนินต่างๆบนฝ่ามือพร้อมกับความหมายกันครับ เนินแรกนะครับก็คือเนินพฤหัสนะครับ เนินนี้นะครับจะอยู่ใต้นิ้วชี้นะครับ ใต้นิ้วชี้ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเนินนี้เด่นนะครับ ก็คืออูมนูนพองามนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับบุคคลคนนั้นนะครับ จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น และมีความทะเยอทะยานในทางที่ถูกที่ควรนะครับ และยังมีความสำนึกถึงด้านความยุติธรรม เข้ากับหลักการที่ว่านะครับ ยุติธรรมประจำจิต สุจริตประจำใจ และจะมีจิตใจที่สูงครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา เชื่อถือในหลักธรรมคำสอนในทางศาสนาของตนเป็นอย่างสูงครับ แต่ถ้าหากว่านะครับ เนินพฤหัสด้อยนะครับ ก็คือเนินแบนยุบลงไปนะครับ ก็จะส่อแสดงไปในทางร้ายนะครับ เช่นนะครับ จะเสื่อมเสียชื่อเสียง จะถูกลดตำแหน่งหน้าที่การงาน ถูกคนอิจฉาริษยา ขาดความกระตือรือร้น จะหาเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบาก และกว่าจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะครับ ก็ปาเข้าไปเลยวัยกลางคนมากแล้วนะครับ แม้แต่บางคนนะครับ ก็ไม่สามารถตั้งตัวได้จนตลอดชีวิตเลยก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือเนินเสาร์นะครับ เนินนี้นะครับจะอยู่ใต้นิ้วกลางนะครับ แต่ถ้าหากว่าเนินเสานี้นะครับเด่นนะครับ ก็คืออูมนูนสมบูรณ์ดีนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับ จะเป็นผู้ที่มีอารมณ์มั่นคง มองโลกในแง่ดี ชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ฉลาดเฉลียว เอาจริงเอาจัง และยังเป็นคนที่มีความรับผิดชอบที่สูงอีกด้วยครับ และถ้าหากว่านะครับ เนินเสานี้เสียนะครับ ก็คือเนินเสานี้อวบนูนจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เป็นคนที่ขี้ระแวงมาก อาฆาตคน ใจคอหดหู่ ตัดสินปัญหาช้าครับ ลังเล ไม่แน่ใจ เชื่อคนง่าย มีอาการซึมเศร้า และยังมีแนวโน้มนะครับที่จะทำร้ายตัวเองอีกด้วยครับ โดยเฉพาะนะครับผู้ที่มีเส้นสมองโค้งต่ำมายังเนินจันทร์มากผิดปกตินะครับ ต่อมานะครับก็คือเนินอาทิตย์นะครับ เนินนี้นะครับจะอยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับที่มีเนินอาทิตย์นี้นะครับ สวยนะครับก็คือเนินอวบนูนกว้างยาวได้มาตรฐานนะครับและสมบูรณ์ดีนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูง ร่ำรวยเงินทองมีชื่อเสียงโด่งดังมีอำนาจควบคุมบัญชาลูกน้องผู้คนเชื่อถือเกรงใจ มีความเจริญรุ่งเรืองและจะได้รับความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานการเงินและมักนะครับจะได้รับลาภลอยโดยไม่นึกฝันอยู่บ่อยๆครับ แต่กลับกันนะครับกับผู้ที่มีเส้นอาทิตย์นี้เสียนะครับ ก็คือเนินที่แฟบแบนนะครับ ก็จะบ่งบอกว่านะครับผู้นั้นนะครับ ชอบคุยโวโอ้อวด ชอบความหรูหราฟุ่มเฟือย ชอบการเยินยอปอปั้นหูเบา และมักจะมีคดีความนะครับนับได้ว่านะครับผู้ที่มีเนินอาทิตย์แบบนี้นะครับ จะเป็นผู้ที่โชคร้ายอาภัพโชคอย่างยิ่งครับ ต่อมานะครับก็คือเนินพุธนะครับ เนินพุธนี้นะครับจะอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ส่วนในเรื่องของความหมายของเนินพุธนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องคู่ เรื่องบุตร และยังจะบ่งบอกถึงนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วยครับ แต่ถ้าหากว่านะครับท่านใดนะครับที่มีเนินพุธนี้สวยนะครับก็คือเนินที่เต็มนูนกว้างสมบูรณ์ดีนะครับได้มาตรฐานสมส่วนนะครับ ก็จะหมายความว่านะครับผู้นั้นนะครับจะได้เป็นนักพูดนักเจรจาต่อรอง หากจะเป็นเสน่ห์สามารถโน้มน้าวจิตใจของคนได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ยังนะครับจะสามารถประกอบธุรกิจได้หลายๆทางพร้อมกันได้เป็นอย่างดีครับ แต่กลับกันนะครับกับผู้ที่มีเนินพุธนี้ด้อยนะครับก็คือเนินที่แฟบแบนราบนะครับ ก็จะทำให้ผู้นั้นนะครับขาดความสามารถในทางธุรกิจการค้าเจรจาล้มเหลวปิ้นป้อนหลอกลวง ขี้ขโมยชอบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นครับ ต่อมานะครับก็คือ เนินศุกร์นะครับ เนินศุกร์นี้นะครับจะอยู่ใต้เนินพฤหัส ลงมายังสร้อยข้อมือเป็นแนวกั้นนะครับ ถือได้ว่านะครับเป็นเนินที่ใหญ่พอๆกันกับเนินจันทร์เลยนะครับ ท่านผู้ใดนะครับที่มีเนินศุกร์ที่ดีนะครับก็คือเนินที่กว้างไม่นูนไม่แฟบมากเกินไปนะครับสมส่วนได้มาตรฐานนะครับ ก็จะทำให้ผู้นั้นนะครับ เป็นคนที่แต่งตัวดีรักสวยรักงาม และมักจะได้รับความรักความอบอุ่น จากเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีครับ แต่ถ้าหากว่านะครับเนินศุกร์นี้นะครับนูนมากจนเกินไปนะครับ ก็จะออกไปแนวทางที่มากๆในกามคุณเห็นแก่ตัวโลภในทรัพย์สินเงินทองโดยไม่นึกถึงคุณธรรมครับ แถมยังมีเส้นตัดเป็นตาตะแกรงมาก เส้นตัดเป็นตาตะแกรงแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มีความยุ่งยากในครอบครัวและเสื่อมเสียทางกามารมณ์ครับ ต่อมานะครับก็คือเนินจันทร์นะครับ เนินจันทร์นี้นะครับก็คือเนินของความนึกคิดนะครับ เนินนี้ซึ่งอยู่เหนือข้อมือตรงข้ามกับเนินศุกร์นะครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับที่มีเนินจันทร์นี้ที่สวยงามนะครับ ก็คือเป็นเนินที่นูนกว้างพอประมาณนะครับ ไม่กว้างมากเกินไปนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับผู้นั้นนะครับ จะได้มีโอกาสในการเดินทางไกล และมักมีโชคมีลาภจากการเดินทาง ได้รับอุปการะเลี้ยงดู และจะได้รับการสรรเสริญเยินยอ เพราะความมีเสน่ห์ตรงใจคนนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่มีเนินจันทร์นี้นะครับ แฟบแบนราบนะครับ และแคบด้วยนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับผู้นั้นนะครับ จะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านไร้สาระ และถ้าหากว่าได้เดินทางไปที่ต่างๆนะครับ การเดินทางนั้นนะครับ ก็มักจะมีอุปสรรคมาคอยขัดขวางอยู่บ่อยๆ และมักจะมีอันตรายจากทางน้ำ ขาดผู้อุปการะ ชอบเพ้อฝันมากกว่าลงมือปฏิบัติจริง จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือเนินอังคารต่ำนะครับ เนินอังคารต่ำนี้นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าเนินราหูนะครับ จะอยู่ระหว่างนะครับ เนินพฤหัสกับเนินศุกร์นะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับที่มีเนินอังคารต่ำนี้นะครับ เด่นนะครับ ก็คือเนินอวบอุ้มนุนนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับผู้นั้นนะครับ จะร่ำรวยเงินทอง มีอยู่มีกิน จะได้เสพสุขบนกองเงินกองทอง และมีลาภจากการเสี่ยงโชค จากการพนันครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับที่มีเนินอังคารต่ำนี้นะครับ แบนนะครับ ก็จะหมายความว่านะครับ ผู้นั้นนะครับจะถูกหลอกลวง ถูกศัตรูลอบทำร้าย โมโหง่าย เป็นคนที่หูเบา และจะถูกฟ้องร้องล้มละลายครับ ต่อมานะครับก็คือเนินอังคารสูงนะครับ เนินอังคารสูงนี้นะครับ เป็นคุณสมบัติของดาวเกตนะครับ ซึ่งเนินอังคารสูงนี้นะครับ จะอยู่ระหว่างเนินพุธกับเนินจันทร์นะครับ ท่านผู้ใดนะครับที่มีเนินอังคารสูงนี้นะครับ สวยนะครับ ก็คืออวบอิ่มนะครับ ก็จะหมายถึงบุคคลคนนั้นนะครับ จะชอบการค้นคว้าอย่างรู้ในสิ่งที่ลี้ลับ หนักไปในทางด้านวิญญาณครับ และชอบเวทมนต์คาถาอาคมไสยศาสตร์ และเครื่องรางของขลังครับ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดนะครับ ที่มีเนินอังคารสูงนี้นะครับ ไม่สวยนะครับ ก็อาจจะออกมาในทางเสียได้ครับ ก็คือนะครับ ก็จะทำให้บุคคลคนนั้นนะครับ เป็นคนที่มักจะโกหกตอแหล หลอกลวงปิ้นป้อน ประจบสอพอ และมักจะนินทากล่าวให้ร้ายผู้อื่นลับหลังครับ ต่อมานะครับก็คือที่ราบอังคารนะครับ ที่ราบอังคารนี้นะครับ ก็จะอยู่กลางฝ่ามือเลยนะครับ ที่ราบอังคารนี้นะครับ คือพื้นที่ราบใจกลางฝ่ามือนะครับ ล้อมรอบไปด้วยเนินต่างๆนะครับ ในตำราทางหัตถศาสตร์ดูดวงลายมือนี้นะครับ ก็จะไม่เรียกว่าเนินนะครับ แต่ก็มีบทบาทมากเหมือนกันกับเนินเช่นกันครับ ถ้าที่ราบอังคารกลางฝ่ามือของผู้ใดนะครับ ที่นูนมีเนื้อเต็มขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงว่านะครับเป็นที่ราบอังคารที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือนะครับจะทำให้ผู้นั้นนะครับ มีความกล้าหาญทรหดอดทน และเป็นนักต่อสู้ผจญภัยไม่ย่อท้อต่อชีวิตครับ แต่ถ้าหากว่านะครับที่ราบอังคารใจกลางฝ่ามือนี้นะครับ แฟบนะครับแบนนะครับ หรือเป็นบุ๋มลึกลงไปนะครับ ก็จะแสดงว่านะครับบุคคลคนนั้นจะขาดความกระตือรือร้น มักน้อยวิตกจริต และชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความยากลำบาก กว่าจะสบายขึ้นมาได้นะครับ ก็เข้าสู่ปลายวัยกลางคนขึ้นไปแล้วครับ และถ้าหากว่าที่ราบอังคารกลางฝ่ามือนะครับ มีเส้นอุปสรรคนะครับ ตัดผ่านเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นเส้นตัดผ่าน เป็นเส้นอุปสรรคตัดผ่านเป็นจำนวนมากแบบนี้นะครับ ก็จะแสดงว่านะครับผู้นั้นนะครับ จะต้องเผชิญปัญหาอุปสรรคนานาชนิดนะครับ กว่าที่จะทำกิจใดๆให้สำเร็จตามเป้าหมายได้นะครับ ทำให้ขาดความสุขทางใจครับ ต่อมานะครับก็คือเนินพลูโตนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เนินพลูโตนะครับ เนินนี้นะครับจะอยู่ใกล้ชิดติดกันกับเนินศุกร์นะครับ และใครนะครับที่มีเนินพลูโตนี้นะครับ เป็นเนินที่นูนอวบอิ่ม ก็จะหมายถึงนะครับ จะเป็นผู้ที่ชอบและสนใจในวัตถุโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง ชอบสิ่งที่ลี้ลับ ไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ ชอบการเปลี่ยนแปลง รักที่จะเป็นอิสระ และชอบเสาะแสวงหาความรู้อยู่เสมอครับ ต่อมานะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเนินเนปจูนนะครับ จะอยู่ข้างๆกันกับเนินพลูโตนี้นะครับ เนินเนปจูนนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ชิดติดกันกับเนินจันทร์นะครับ ท่านใดนะครับที่มีเนินเนปจูนนี้นะครับดีนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านจิตวิทยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเวทมนต์คาถา และความสามารถในการจูงใจคนครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความหมายในแต่ละเนินบนฝ่ามือที่ส่งผลให้กับชีวิตนะครับ หากท่านใดนะครับ สนใจที่จะศึกษาทางด้านหัตถศาสตร์ดูดวงลายมือนะครับ ท่านก็ควรจะจดจำเนินต่างๆบนฝ่ามือพร้อมกับความหมายอย่างคร่าวๆที่ผมได้อธิบายไว้ครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ